ไปดูภารกิจของทางด้านสปช.กันว่าสปช.ไม่ใช่สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับแต่เป็นสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับโดยล่าสุดเนี่ยนะครับได้ลงพื้นที่มาที่อุบลราชธานีนะครับมาดูเรื่องของการปฏิรูปสื่อนะครับโดยคณะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับจัดประชุมหารือแนวทางการปฏิรูปสื่อของสภาปฏิรูปแห่งชาติการกำกับควบคุมกันเองขององค์กรสื่อระดับจังหวัดที่อุบลราชธานีนะครับจัดกันที่ห้องประชุมบุญธริกา1ชั้น 2 อาคารคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยคณะกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนได้จากการประชุมหารือแนวทางการปฏิรูปสื่อของสภาปฏิรูปแห่งชาติในการกำกับควบคุมกันเองขององค์กรสื่อระดับจังหวัดมีนายนิมิต สิทธิไตรนะครับสมาชิกปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.จังหวัดอุบลราชธานีและกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมาธิการเพื่อดำเนินการตามแนวทางของการปฏิรูปสื่อในจังหวัดอุบลราชธานีให้เกิดการปฏิรูปสื่อในจังหวัดนั้นเกิดเป็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นและเพื่อใช้เป็นต้นแบบนำร่องในเรื่องของการจัดตั้งสภาองค์กรวิชาชีพสื่อระดับจังหวัดในจังหวัดอื่นๆต่อไปนะครับทางด้านคุณนิมิต สิทธิไตรเนี่ยสภา สมาชิกปฏิรูปแห่งชาติ จังหวัดอุบลราชธานีก็บอกว่าสำหรับสภาองค์กรวิชาชีพสื่อระดับจังหวัดในจังหวัดอุบลราชธานีได้เริ่มส่งเสริมบทบาทของสื่อมวลชนในพื้นที่ให้มีส่วนร่วมนะครับโดยขับเคลื่อนการดำเนินการปฏิรูปให้ จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นจังหวัดต้นแบบในการควบคุมกับองค์กรสื่อให้มีศักยภาพและรับผิดชอบต่อสังคมในด้านข้อมูลข่าวสารที่จะนำเสนอต่อประชาชนต่อไปครับเดี๋ยวมีเสียงคุณนิมิต สิทธิไตรด้วยนะครับสปช.อุบลราชธานีครับเชิญฮะ
อุบลราชธานีน่าจะเป็นทิศทางของต้นแบบนะครับที่จะมีการรวบรวมสื่อท้องถิ่นในการทำลักษณะสองเรื่องด้วยกันคือเรื่องแรกก็คือเรื่อง กำกับดูแลควบคุมกันเองตั้งเป็นองค์กรอันนี้ชัดเจนนะฮะซึ่งจะต้องเดินต่อไปอันที่สองก็คือมีความชัดเจนที่จะมีส่วนร่วมในโครงการที่จังหวัดโครงการที่สปช.โครงการที่ทางกรมน.รวมทั้ง องค์กรที่เกี่ยวข้องที่จะผลักดันให้สื่อได้มีส่วนร่วมเราใช้โครงการของเราว่ารวมใจสื่อสารมวลชนอุบลปฏิรูปประเทศนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังว่ากรอบเหล่านี้จะเป็นต้นแบบสำหรับที่จะให้จังหวัดอื่นนำไปเป็นแบบอย่าง
ครับนั่นก็นะครับเสียงของคุณนิมิต สิทธิไตรนะครับสปช.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ได้นำมาคุยกันนะครับมาหารือกันกับสื่อในจังหวัดนะครับว่าจะดำเนินการไปในทิศทางใดต่อไปครับ